สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้ไม่ได้ cast เกมนะครับ ไม่ได้ cast เกมนะครับ วันนี้มา present งานครับ present งานครับ เอาไปลง YouTube อ่ะ นี่คืองานที่จะลงนะ นะ วันที่วันที่ยี่สิบแปดเดือนสิบเอ็ดปีหกสิบเจ็ดก็คือปีนี้นะ อ่า อันนี้วาดชั่วโมงหนึ่งอะ วาดชั่วโมงหนึ่งไม่มีคลิปลงนะ ไม่มีคลิปลงเพราะว่า เดี๋ยวเมมเต็ม โดนอยู่แฟลชไดรฟ์ไปแล้วเครื่องหนึ่งเพราะว่าที่ไม่ค่อยลงเพราะว่าตอนนั้นเมมเต็มครับ ลงไม่ได้ครับ ลงคลิปไม่ได้นะ อันนี้กลับมาลงแล้วนะ โอเค โอเคยัง <laughs> อย่าโกรธกันนะ อย่าโกรธกันนะ ไม่ได้ไลฟ์นะ ชีวิตในฝันอยากเป็นยูทูบเบอร์ที่ที่ไลฟ์สด แล้วมีคนไปดูเยอะๆ อันนี้คือชีวิตในฝันเลย อยากได้โลก YouTube จะได้รู้ว่าเพชรจริงปะ ก็อยากรู้เลยเห็นคลิปเขามาว่าโลก YouTube มีเพชรโลก YouTube มีเพชร ใต้โลก YouTube มีเพชร อะไรก็ไม่รู้ อันนี้ผมใช้สีรุ่นคัส Classic Color ใช่ มีสีทองแถมฟรีนะ โอเค ตอนนี้หันไปหลังผ้าม่าน อันนี้เปรียบเสมือนเป็นพื้นหลังนะ ก็คือเนี่ยให้ดูอีกรอบ มีภาพด้วยนะ มีภาพด้วยนะ มีภาพด้วย มีภาพ จะลงภาพหลังทำ ลงภาพเอาเป็นว่าลงภาพ วันศุกร์แล้วกัน วันศุกร์ก็คือพรุ่งนี้แหละ อ่ะแค่นี้นะ สองนาที บ๊ายบาย